สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เปลี่ยนบรรยากาศชมดอกไม้สวยๆค่ะเพื่อนๆดอกทองอุไรนะคะเพื่อนๆ ดอกทองอุไรมีความสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะเพื่อนๆ ดอกของเขาก็จะเป็นช่อๆพวงๆอย่างนี้แหละค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เวลาเขาออกดอกดอกจะเหลืองทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆดอกของเขาจะดกมากเลยค่ะ ดอกทองอุไรนะคะเพื่อนๆ เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงามมากค่ะ สีเหลืองทั้งต้นเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามเลยค่ะ นะคะดอกของเขาเป็นช่อเป็นช่ออย่างนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ ออกดอกตลอดทั้งปีนะคะเพื่อนๆ มีความสวยงามค่ะ สีเหลืองสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บานทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกทองอุไร บานตั้งแต่เช้าจน จดเย็นตอนกลางคืนก็ยังบานอยู่ค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีความสวยงาม และเป็นไม้มงคลด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลปลูกไว้หน้าบ้าน สวยงามค่ะเพื่อนๆ ชื่อของเขาก็เป็นมงคลอยู่แล้วค่ะ ดอกทองอุไรค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ สีเหลือง เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆ มองแล้วสดชื่นสบาย สายตาค่ะเพื่อนๆ มองไปทางไหนก็เหลืองโพลนไปหมดเลยค่ะ เหลืองทั้งต้นเลยค่ะ บางต้นจะดกกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ดอกทองอุไรนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ